กลุ่มแรกเลย เพราะว่าผมกับ
อยากเห็น ปาร์ตี้เต้นค่ะเดี๋ยวน้องกรโอ50
ไปเต้ นให้ ปรากฏว่า
อืม
ก็ นั้นนะครับผมที่ทำให้ ผมและฉัตรนะครับผม ได้มามีเพลงนี้นะครับผม
Hello Cambodia Happy Birthday นะครับขอบคุณครับ Thank you Happy Birthday
พี่โอ๊ต ของขวัญพี่โอ๊ตเลย
ครับ ของขวัญที่น้องกรให้นะครับมันยังอยู่ในรถ
อ่า
ใช่แต่ว่าเป็นน้องกรซื้อกระเป๋า สำหรับ ออกกำลังกายมาให้นะครับก็พี่โอ๊ตคงจะได้ใช้ อยู่แบบ นะครับแบบว่า อันที่ใช้อยู่ปัจจุบันมันแบบ มันเก่าแล้ว
เริ่มเปื่อยแล้วใช่ไหม
เริ่มแบบว่าคือมันก็สีมันก็เปลี่ยนตามกาลเวลานะ ครับแล้วก็เราได้แบบพอดีเป็นกระเป๋าเหมือนมันสะพายเป้ได้ด้วยแล้วก็แบบว่าเราคงได้ มีโอกาสใช้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณน้องกรณ์ครับ
ใช่ผมก็เลือกมาเพราะว่านะตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าตังค์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เห็นว่าพี่โอ๊ตเนี่ยใช้เป็นคนหนึ่งที่ใช้กระเป๋าบ่อยมากแล้วก็ เพราะว่ากระเป๋าปัจจุบันของพี่โอ๊ตก็สภาพก็ตามกาลเวลาครับผม
<laughs> คือเป็นคนไม่ค่อยทิ้งของแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อ่าใช่
จริงๆแบบมันก็เก็บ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 แล้วมันก็ใช้เป็นปีปีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะทุกคนได้เห็นกระเป๋าพี่โอ๊ตคือผมบอกได้เลยว่าควรเปลี่ยน
คือเราชอบเดินทางด้วยแหละครับเราแบบใช้เป้ใช้กระเป๋าสะพายข้างใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ก็พอได้อันใหม่มาอันนี้แล้วเราแบบเราชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบ กระเป๋าแบบของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ The Rock อะ มันเป็นสไตล์ล็อกThe Rock เขาจะมีแบรนด์ของเขาใช่ไหมล่ะที่เป็นแบบรูปกระทิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นแบบกระเป๋าใช่เป็นแนวนั้นเป็นของเขาพอดีเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
อ่าเป็นสไตล์
เราก็ชอบแบบ The Rock อยู่แล้วแบบไอดอลฟิตเนสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจว่ะ
ก็ขอบคุณครับ Hello Mexico Happy birthday Happy birthday Thank you
ด้วย ดิชอบ
Love I love you Mexico Thank you ขอบคุณครับ I love you too Te amo แอดมิน Copy A เป็นสาววายสุดๆ <laughs>
นั่นแหละ
คุณเป็นน้องสาวที่น่ารักมาก
ตั้งแต่ผมก็ให้ของขวัญไปแล้วแล้วก็คำอวยพรผมก็ อยากจะขออวยพรให้พี่โอ๊ตนะตอนนี้เลย ก็ อย่างที่ บอกกันไว้ตั้งแต่ day one แล้วว่าแบบว่า แบบผมเชื่อว่าสักวันเนี่ยมันต้องเป็นวันของพี่แน่นอนก็ ขอให้สิ่งที่พี่ตั้งใจทำตั้งแต่ day one น่ะส่งผลกระทบมาถึงพี่นะตอนนี้ ทุกความตั้งใจของพี่ผมเชื่อว่ามันไม่สูญเปล่าแน่นอน แล้วก็ พี่อย่าเพิ่งท้อในสิ่งที่พี่ทำหรือว่าสิ่งที่ ปัญหาอะไรต่างๆ ผมเชื่อว่าเราก็คุยกันแล้วก็ปรับ แล้วก็ ผ่านกันไปได้ทุกปัญหาอยู่แล้ว นั่นแหละพี่ขอก็ นั่นแหละ ผมเชื่อว่า มัน ใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งที่พี่ต้องการ แล้วก็วันที่เป็นของพี่มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว ก็ขอให้มีความสุขกับทุกวันครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละ
ก็
ก็ ตัวผมด้วยครับผม <laughs>
ปีนี้ก็เป็นอีกปี ที่แบบว่า เป็นปีดีๆอีกปีมากๆครับที่เราแบบ การที่เราแบบเราได้รู้จักกันเราได้สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักกับคนในก๊อปปี้เอรู้จักแบบที่รู้จักกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมแบบรู้จักกับน้องกรณ์สำหรับผมมันก็แบบ มันก็คือของขวัญในการใช้ชีวิตของผมแล้วอะไรเงี้ยก็แบบต้องขอบคุณน้องกรณ์มากๆครับที่แบบว่า แบบช่วยพี่ในหลายๆครั้ง ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ปีแป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวปีใหม่แล้วก็ปีต่อๆไปก็เราก็
อืม
อยู่กับพี่แล้วก็เราก็สู้ไปด้วยกันนะครับ
สาธุ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรด้วยนะครับ
แต่ว่าผมให้ของขวัญวันเกิดไปแล้วนะพี่
ให้แล้วให้แล้ว
อ่ะ
แต่ว่าทุกคนครับจริงๆแล้ว พี่โอ๊ตก็ตอนที่เจอน้องกรณ์แรกๆพี่โอ๊ตก็มีของขวัญ
ใช่
แบบการเจอกันให้น้องกรณ์เหมือนกันนะครับ ของขวัญแบบ
ใช่พี่โอ๊ต
เราได้คู่กันพี่ก็เลยแบบซื้อของขวัญให้น้องกรณ์
เดี๋ยวผมจะถ่ายลง
พี่ก็
story ให้ทุกคนเห็น
ใช่
อะไร
<laughs> พี่ก็ ยังรอวันที่น้องกรณ์จะแบบว่าน้องกรณ์เขาก็เป็นคนเสียดายของเหมือนกันครับพอดีของที่พี่ซื้อมันก็แบบอาจจะมีกับของที่เขาแบบ อาจจะได้ใช้อยู่เป็นประจำบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังรอวันที่น้องกรณ์จะเปลี่ยน เป็นอันใช้ของพี่นะครับ
ตอนนี้ยังใช้ของโซอยู่ ตอนนี้ยังใช้ของโซอยู่ครับ
<laughs> ตอนนี้ใช้ของโซอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่โอจะรอดูนะครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้พี่
เดี๋ยวไว้จะแบบเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะถ่ายให้ดูให้แฟนๆคลับดูนะครับว่าเป็นกระเป๋าน้องกรณ์เป็นกระเป๋าอันไหน
อ่าโอเค คือเอาจริงๆกระเป๋า
ครับผม
ไม่กี่ใบไหม
อะไรนะกระเป๋าอะไรนะครับ
ตามจริงพี่โอ๊ตอยู่ใช้กระเป๋าอยู่ประมาณสองใบเป็นใบเล็กกับใบใหญ่
ใบเล็กกับใบใหญ่ เป็นแบบคนบ้าหอบฟาง
ซึ่งใบเล็ก เราจะได้เห็น
อืม
กันในช anel ของพี่โซ ชื่อว่าโซ โซซัสโซเซ
โซซัสโซเซช่องโซซัสโซเซนะครับ ฝาก YouTube Channel โซซัสโซเซด้วยนะครับทุกคน
ใช่เป็นรายการค้นกระเป๋านะครับผมเราจะได้เห็นกระเป๋าของ หลายๆคนเลย
หลายๆคน
ใน
บอกไปเลยดีกว่ามีใครบ้าง
บอกไปเลย
มีผมกับน้องกรณ์นะครับแล้วก็มีเชลกับเดทแล้วก็มีพี่อั๋นกับน้องปาล์มนะครับ
พี่โซบอก
ก็
เดี๋ยวยังไม่เริ่มตัด
ยังไม่ได้เริ่มตัดนะครับแต่เราแบบเรา spoil ไว้ก่อนเราเร่งไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อเราอาจจะได้ดูพรุ่งนี้ไปเลย
เราคาดหวัง
<laughs> ใช่แต่ว่าทุก ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าสมมุติว่าแบบ ค้นแบบ เจออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> มีอะไรให้ลุ้นทุกคนแน่นอนครับกระเป๋าของแต่ละคน
ฝากว่าพี่ตัดได้ไหม
ฝาก copy เอตัดได้ไหม ยังไงล่ะ <laughs> เราผมรับปากไว้เดี๋ยวผมจะแย่ Happy Birthday เข้าโอ๊ต Have a great time Have a great time in your day Thank you Hello from Let's go Beautiful Gone Sky
Hello everybody. Today is a Kaowoat birthday ใช่ไหม
ได้
ผมต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่ามันใช้คำศัพท์ถูกไหมเนี่ย แต่เราก็ไม่ค่อยเก่ง
แบบว่า Happy Birthday พี่เข้าโอ๊ต
วันนี้ฉัดก็ไม่อยู่ด้วย
ไม่รู้ ฉัดก็ไม่อยู่ให้ฉัดมาช่วยแบบ
ตาย
<laughs> Thank you Happy birthday baby Thank you Can you say ซายังซายัน
มีทุกคนบอก โอ้ มีแต่คนรอรายการนะครับ ไม่ได้กดดัน
ซายัง
แค่เอามาพูดในไลฟ์เลย
I love you Love you too น้องกรณ์ทานข้าวยังครับวันนี้
กินเรียบร้อยครับผม
กินเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
แต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยจ้าเอ้ยแต่
อืม
<laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเหรอช่วงเนี้ย
<laughs> ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับคำว่าจานที่หมายถึงมันหมายถึงว่าน้องกรณ์เขาจะใช้ตอนที่แบบว่าเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่ใช่ทุกครั้งที่คุยกับพี่โอ
มันจะเป็นแบบ
เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ครับ
แบบว่าคารวะเขาเป็น
ฮัลโหลเวเนซุเอลาใช่ครับ
อาจารย์ แบบอาจารย์โค้ชนะครับเขา
เป็นแบบจาน
ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านฟิตเนสผมก็ชอบถามเขา
จริงๆก็แบบไม่ได้เชี่ยวชาญมากครับแต่ว่าเราแบบเคยเล่นแบบเล่นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบพอที่จะแนะนำน้องก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยจังหวะที่เราแบบแนะนำเรื่องฟิตเนสนะเขาก็จะเรียกเราโหจานอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เป็นจานแบบจานด้านเก่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแบบไม่ได้ขนาดนั้น
โอ้ถ่อมตัวถ่อมตัวถ่อมตัวอีกแล้ว
ใช่ แต่ว่าจริงๆอาทิตย์นี้ไม่ได้เล่นมา7 วันละ
ไม่ต่างกัน
<laughs> ท่านที่ถามคุณว่ามีคนเรียกว่าที่รักหรือที่รัก Happy Birthday ข้าว
สรุป สรุปง้อกันสำเร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
EP 5ง้อกันสำเร็จ
ง้อกัน ง้อกันสำเร็จนะครับแต่ว่า เป็นด่านแรกนะครับ
เป็นด่านแรก
<laughs>
โหจ้า
ได้จาน โหจานได้อยู่จังหวะนักฟุตบอลได้อยู่
จังหวะนักฟุตบอล
อืมจริงโหจานจังหวะนักฟุตบอลจังหวะแบบนักบาสเวลาแบบ อะไรอย่างเงี้ยจานโหจานอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะครับเวลาทุกคนไปดูในสนามในเมืองไทยนะ
แล้วไป
Can you speak English ก่อน จัดเลย
I just watched the episode, bro.
น้องกรอุ้งอุ้งหน่อยค่ะ
ยังไงอะทำตัวเองเหรอครับแบบนี้เนาะ
อุ้งอุ้งเหรอ อุ้งอุ้งเวอร์ Cannot see coming back for more มัน หม่ำหมี สาบทีน่าต้องเยอะ โอ้ ไม่สาบทีน่านะครับทีน่าก็มางอน้องกรนะครับ
พี่จะทำให้น้องร้องไห้
ทีน่าก็มางอน้องโสยนะครับ
รุ่นพี่จะทำให้น้องร้องไห้ไหมพี่โอ๊ต
ไม่ทำแล้วครับ
<laughs> ไม่ทำแล้ว
ถึงทีน่าจะง้อทีน่าเขาง้อใครไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถ้าเป็นน้องโสยนะครับก็ง้อครับ ง้อเลย
แต่ว่าหลังๆ
Birthday day thank you
รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะหลายเรื่องมากเลยครับสำหรับโสยที่ถาโถมเข้ามาในตัวโสยครับผมบอกได้เลยว่า ยิ่ง EP หลังๆนี่คือปัญหาความยุ่งเหยิงทั้งหมดของเรื่องเนี่ยจะยิ่งทวีคูณ ขึ้นไปอีก สิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่เกิดมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะไม่เกิดขึ้นนะงงเลยผมก็งง
งงไงใช่
แต่รับรองได้เลยว่าคุณจะ
<laughs> แต่ อืม
เรื่อง
คือมันจะเข้มข้นไปเรื่อยๆแหละจริงๆ
ใช่
EP 5ที่เพิ่งดูไปมันก็เหมือนแบบเพิ่มความเข้มข้นไปอีกนะ
ใคร spoil
เพิ่มความเข้มข้นจาก EP 4ไปอีกอ่ะ
ไม่ตั้งใจ
ทำอีกทุกหลังนะ <laughs> ทำอีกทุกหลัง ไม่ทำแล้วครับเดี๋ยวโดนทุบหลัง
คือมัน แบบว่าแบบโอ้โหเหมือนปลาที่แบบว่าขึ้นมาจากน้ำแล้วก็แบบดิ้นบนบกกับ แบบนี้เลยซีรีส์เรื่องนี้บอกได้เลยว่า ต้องห้ามพลาดสัก EP ห้ามพลาดสัก EP เลยห้ามพลาดเด็ดขาด ไม่ต้อง
ใช่ มันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก
ผม
ไปอีกไปอีก
แล้ววันนี้เป็นไงมั่งพี่โอ๊ต EP 5สนุกไหม
สนุกมากครับแต่ว่าณจังหวะที่กำลัง จะเข้าดู EP 4ครับผมรู้สึกว่าเอ๊ะสัญญาณมันเริ่มแปลกๆมันทำไมถึงหายไป
หมายถึงอะไรเหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าเราปิวอีกแล้วแน่เลย
หมายถึง ตอน
episode 5เนี่ย
ตอนที่ จริงเหรอ อีกแล้วเหรอ
คือทุกคนตอนนี้มันมีความรู้สึกที่แบบเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกรอบนึงแต่ว่าทางค่ายเมื่อกี้น่าจะลงไปแล้วว่า
ว่า
มีการปลิวเกิดขึ้น
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ทุกคนว่าไงครับทุกคนได้ดูก่อนมาไม่เห็นไหม
ที่ YouTube หมายถึงที่ YouTube อะนะพี่โอ๊ ต
Thank you for your support มายาน่า ใช่เพราะว่าพี่เห็น รูปที่เราที่แบบทางเพจIG ของ Playboy Official ลง
อืม ครับก็ขอให้ กู้กลับคืนมาให้
ก็ขอให้ไม่โดนปิว แต่ถ้ามันปิวไปแล้วก็
ก็ปลิวไป
ไม่รู้สิ
ทุกคนก็สามารถได้
แล้วหนูไม่ใช่ลูก ป้าหรอ
กาเก้าลาล่าดูได้ตลอดนะครับผมทุก EP เพราะว่า นะครับ ดูเดือดอยู่แล้ว
What are your Christmas plan Christmas plan เหรอ ยังอ่ะ no plan not plan
เอาแล้วที่พี่บอกจะไปถ่ายรูปผม
เอ้ย ก็เราไปถ่ายรูปได้ไงแต่หมายถึงว่า ก็เป็น plan ถ่ายรูปไง
อ่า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 
มันมีหลายวันหมายถึงว่ามันมีหลายวันไงแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างงี้หมายถึงว่า24 25ไง Christmas Eve กับคริสต์มาสไงมัน มี2วันไงถูกไหมล่ะมันถือว่าเป็นคริสต์มาสเหมือนกัน
อืมแล้วไป
ใช่ใช่
แล้วไป
<laughs> ไม่ลืมครับไม่ลืม
ครับก็นั่นครับผม นะฮะ ต่อไป EP 6แล้ว
คอนเทนต์คริสต์มาสนะครับปล่อยแน่นอนเนาะคอนเทนต์คริสต์มาสปล่อยแน่นอน
ใช่ งอแล้วต้องเต้นนิดหน่อยนะงอแล้ว
ไปด้วยได้ไหมคะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับฮัลโหลสิงคโปร์ฮัลโหลอินโดนีเซียไม่ได้ครับ Can you say ยังเอ้ย
นะ
อ่านถูกปะเนี่ยซายังซายัง อ่านถูกไหมอะ
วันนี้อาจจะมาในลุค
ซายัง
นอก หน่อยนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่า
ซายัง
เมื่อวานออกงานมา
ลุกใส่หมวกเบอร์
อะไรเลย
เพราะว่าสระผมมาแล้วครับแล้วก็ ผมยังแอบยุ่งยุ่งอยู่นะ
นี่อยากมาแบบเรา
So cute thank you I love you เข้าก่อน thank you
เข้าก่อน เข้ากล้อง
ก่อน very cute
ก่อน
hello
เออผมว่าผมใส่หมวกแล้วมันจะดูเป็นแบบว่า มันจะไม่คิ้ว
อูอาโม
พอใส่หมวกอะ
หืม จะไม่อะไรนะ
มันไม่ดูคิ้วอะพอใส่หมวกแล้วมันเหมือนผู้ชายอะ
ไม่ ก่อนหน้าเล็กอยู่ น่ารักน่ารัก
ก็โบท็อกกันเนาะ
หืม
<laughs>
อะไรอะพี่ไม่รู้จัก โบท็อกคืออะไร
โบท็อกคืออะไร
หนิงหน่องหนิงหน่อง เพราะเธอก็คือเนื้อคู่ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม พี่โอ๊ตนี่คือแบบเซียนแล้วนะครับทุกคน ฮัลโหลไต้หวันฮัลโหลเมียนมา ก่อน so cute yes te amo Happy birthday my dear ข้าวโอ๊ต thank you ขอบคุณครับ love love ก่อนน่ารัก
หมอว่าผมเปิด แล้ว
ก่อน cute
ผมเปิด จะไม่ฟิลนะ
หืม อะไรไม่ปิวเหรอ
แบบ ใช่ไหม ก็พี่จะไม่เก็บลิขสิทธิ์
อะไรนะ อ๋อ ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ Happy birthday baby ขอบคุณครับ thank you good morning beautiful happy birthday Hola ทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ เพลงน้องกรณ์นะครับช่วยปั่นทวิตTikTok กันด้วยนะครับ
YouTube
ผมก็ลงไปแล้ว2คลิปนะทำเป็นเล่นไป
เดี๋ยวเราจะมี template แล้ว เราจะมี template ให้ทุกคนเอามาใส่
ให้พี่โอ๊ตจ่าย
น่ารักน่ารัก
ได้ครับเดี๋ยวพี่โอ๊ตจ่ายเอง template เหรอชอบ จัด มันต้องปั่นนะครับคน แล้วก็วันนี้นะครับ ช่วยกันปั่น Playboy EP 5 กันด้วยนะครับ Twitter นะครับผม
Playboy EP 5 นะครับผมฝากปั่นเทรนด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้ขึ้นเทรนทวิตแล้ว
ซายะซายังคามุ
ตอนนี้นะครับ Playboy episode 5 นะครับผมขึ้นติดเทรนทวิตเรียบ
จริงเหรอ
นะ
จริงๆผมไม่แบบดู Twitter ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า เหมือนน้องกรณ์เนี่ยจะมาเล่นที่หลังแต่ว่าน้องกรณ์ดูท่าจะเซียนกว่าผมแล้วครับทุกคน
จริง
จริงครับ ทุกคน
ผมเริ่มรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่า เรามีครูบาอาจารย์นะครับผมนะ ก็คือพี่เกดนะครับผมเป็นครูบาอาจารย์ด้าน Twitter นะครับผม
SBD baby ฉันเห็นคุณ Thank you
ตอนนี้ผมยังอยู่ในระดับbeginner อยู่สำหรับ X สำหรับ Twitter
See you
รับรองได้เลยว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอน
เขาบอกว่าฉันเห็นคุณฉันก็เลยแบบ
โอ้
จ้องเขาไงเผื่อเขาจะได้เห็นพี่
มีคน Happy Birthday พี่วอน
Happy birthday Happy birthday Good night baby Good night Happy birthday
นี่ พี่วอนขอบคุณ พี่วอนขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เป็นภาษา อังกฤษ
Thank you so much
ไม่แบบ
Thank you so much อะไรนะ
แบบยาวๆอ่ะ
แบบยาวๆ
เออ
ไม่ เดี๋ยวหมายถึงกลัวมันแทบ สับมั่วไม่เป็นไร เรารับรู้เราอ่านอยู่แล้วก็เวลาอ่าน HBD Daddy thank you ขอบคุณครับ thank you so much thank you for your support
เขาบอกให้รอถอดหมวกกับพี่โอ๊ต
อืม ถอดได้นะ แต่แบบว่า
จะรับได้ไหม
พี่ธนะแต่ว่าพี่ชีวินเขาจะแบบ
ตัวผมอะ โอเค
<laughs>
แต่ทุกคนอะโอเคหรือเปล่า
อืม
Can you sing your part เอาเป็นท่อนแรปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองร้องท่อนแรปเป็น part ของผม
อืม
ปรึกษาแต่ผมกำลังตามหาวิธีการง้อแฟนที่เขาว่าดี อันนี้ก็เป็นท่อนของเด็ก คงทำได้แค่นอนนิ่งอ่ะก็ไม่มีอ่ะ แล้วแฟนมึง
ท่อนแรปเหรอ
ใช่ ผิดอยู่อย่างนี้ต่อให้ดีเท่าไรเธอก็ไม่สนใจ ใจ I'm sorry ก็ง้อคนไม่เป็น ไม่เคยเก่ง ตอนนี้แบบว่าอยากร้องมากแต่ว่าตัวเสียงมันจะดังเพราะว่า
อืม
เพลงนี้ค่อนข้างเสียงสูง คือเนื้อคู่ ให้ดูหนึ่งสองหนึ่งสอง อยากเป็นพี่โอ๊ตอ่ะมีน้องกรณ์ร้องเพลงให้ฟัง
<laughs>
นี่
แน่นอนครับจนผมต้องฝึกเต้นเลยครับเพราะว่าจะได้แบบ มาร้องกับน้องกรณ์ได้นะครับ
อะไร28อะพี่โอ๊ต
มาอินเดียคุณไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าเขาถามว่าอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่เพราะว่า ก็28อะไรเงี้ย 20 years old
คือวันนี้ใช่ไหมคือวันนี้
ใช่คือวันนี้นะครับ 20 years old แล้วครับ โอ้พี่เริ่มหิวทำไมหิวตอนดึกวะ เป็นแบบคนหิวตอนดึกไหมครับ เนี่ย <coughs> เนี่ยนี่จริงๆรอดู 4/4อยู่นะครับเพย์บอย เฮ้ย5/4
5/4คืออะไรพี่
ก็จริงๆมันมีแท็กสุดท้ายอ่ะที่มันจะเป็น
โดนแบนเหรอ
มันไม่ขึ้นตอนแรกคิดว่ายังไม่ลงอ่ะแต่ว่าเห็นลงในเพจอ่ะกลัวว่าจะโดนแบนมาก เพราะว่าคนติดตามในเพจเราจริงๆมันขึ้นมาเกือบหมื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอุ้ย
Happy birthday ครับพี่ข้าวโบ๊ทเหรอขอบคุณครับ
โอ๊ต โอ๊ต
Happy birthday for Malaysia ครับ
4/4ถูกแล้ว
Hey hi to Indonesia fan Hello Indonesia fan หืม
5/4 ใช่ไหมล่ะโซ พี่โซ แบบ
5/4 ไม่ใช่เหรอ4/4ได้ไง
แน่น ก็มัน คือมันมี EP 5มันก็ต้องเป็น5/5ป่ะ
หืม
มันเป็น EP 5มี5ตอนใช่ไหม
อ๋อโอเค ฮะ
เอ้ยมันมีทั้งหมด5ตอนใช่ไหม
สี่ไม่ใช่เหรอตอนหนึ่ง EP มีสี่ทับไม่ใช่เหรอ
ตอน เอาละ มีคนบอกว่า
อ๋อ EP 5 4/4ค่ะอ๋อโอเคครับ
อยากให้ทั้งสองคนรีวิว EP นี้ฟังหน่อยครับ EP นี้ผม
อืม
สนุกมาก เพราะว่า โอบกับปืนนี่คือแบบว่ามาเต็มๆใช่
เอาจริง EP นี้มันจะเป็นความเข้มข้นของร้าน
Playboy เรา
Playboy เรา
ทุกคนจะได้เห็นว่า
นะครับ
Playboy เรา
ใช่
ดำเนิน กิจการกันยังไงแล้วก็
ใช่
มีอะไรอยู่เบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหน้าทำงานกันยังไงใครอยู่ Playboy เราบ้างทุกคนจะได้เห็นหมดเลย
ใช่ใช่ จะเป็นแบบ แล้ว เขาเรียกว่า เปิดอาชีพ ของทางด้านนี้ โดยผ่าน Playboy แล้วมากมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับของ
ใช่
นั่นแหละเนื้อหามากไป
แล้วก็รุ่นพี่ก็แบบ จะไปง้อรุ่นน้องนะครับต่อจาก EP 4นะครับแล้วก็นนท์ก็ยังคงต้องตามหาความจริง ที่แบบเข้มข้นมากขึ้นต่อไป
กัน ในระหว่างที่นนท์ตามหาความจริงอยู่นั้นอย่างจริงจัง
Good night บ๊ายบาย
คู่รอบๆก็คือ
ใช่ยังไง
<laughs> คู่รอบๆก็คือ
ขอโพสต์น่ารักน่ารัก ของเราสองคนหน่อยครับ สักสองท่า ท่านี้เหรอ
โอ้โหเยอะมาก โอเคคู่นั้นพบเรื่องหวานเมื่อไหร่จริงครับผมในขณะที่นนท์นะครับผมกำลังตามหาน้องชายอย่างเด็ดเดี่ยวคนเดียว นัดพบก็คือหวานเกินจอนะครับ
ผมว่าคู่นี้
ไม่ไหวจริง
คงจะไม่เลิกหวานนะครับ
เออ จริงคู่เป็นคู่ที่หวานมากแบบ
ผมว่าคู่นี้คงจะหวานต่อนะครับทุกคน
โห เป็นคู่ที่ เลียวมากๆด้วยจะบอกให้ตอนที่แบบอยู่ในกองแบบอื้อหือ แบบ ถ้าคุณได้เห็นเบื้องหลังนะแล้วคุณสังเกตนัดพบดีๆนะคุณจะรู้เลยว่าแบบเขาแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันแบบว่า
สวีทเวอร์นะครับ
วิปเปอร์ในกอง ซึ่งต่างจากเรามาก
ใช่ ซึ่งก็เป็นคู่ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเขาแบบ very cute มากๆนะครับแบบนัด and พบอะไรเงี้ย นัดกับพบแบบ สุดๆ Te amo
ตั้งอ่าน อ่า
love you.